เงินคืออะไร ทำไมเราถึงจนลงทั้งที่ทำงานหนัก เงินคือสิ่งที่เราใช้ทุกวัน แต่เคยสงสัยไหมว่า มันคืออะไรจริงๆ คลิปนี้จะพาไปเปิดตาว่าเงินที่เราใช้มันมีปัญหาอย่างไร และทำไมถึงควรรู้ไว้ก่อนจะสายเกินไป ในปี สองพันยี่สิบสาม คนไทยทำงานเฉลี่ยมากกว่า สี่สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่รายได้แทบไม่พอค่าใช้จ่าย เพราะสินค้าแพงขึ้นทุกอย่าง ทั้งข้าวของค่าไฟ ค่าแก๊ส แล้วคุณรู้ไหมว่า เงิน หนึ่งร้อย บาทในวันนี้ ซื้อของได้น้อยกว่าเมื่อ สิบ ปีก่อนเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์คำถามคือ ถ้าเราทำงานมากขึ้น แต่เงินซื้อของได้น้อยลง มันผิดที่เราหรือผิดที่เงิน เราทุกคนถูกสอนให้ขยัน อดออม และใช้เงินอย่างมีวินัย แต่ไม่มีใครบอกเราว่า เงินที่เราใช้มันเปลี่ยนไป คุณอาจกำลังออมเงินในบัญชี แต่อาจไม่รู้ว่าคุณกำลังเก็บสิ่งที่เสื่อมมูลค่าอยู่ทุกวัน เพราะแบบนี้เราต้องเริ่มจากคำถามพื้นฐานที่สุด เงินคืออะไร และปัญหาของเงินในโลกปัจจุบัน ข้อ หนึ่ง เงินคือเทคโนโลยีการประสานความร่วมมือของมนุษย์ ย้อนกลับไปในยุคก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์แลกของกับของ ข้าวแลกเกลือ เนื้อแลกเครื่องมือ แต่เมื่อสังคมเติบโตขึ้น การแลกเปลี่ยนแบบนี้เริ่มยุ่งยาก มนุษย์จึงสร้างเงินขึ้นมาเพื่อเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยน เงินที่ดีต้องมี สาม อย่าง หนึ่ง เก็บมูลค่าได้หรือ Store of Value สอง ใช้แลกเปลี่ยนได้หรือ Medium of Exchange และ สาม วัดมูลค่าได้ Unit of Account ในอดีตเราเคยใช้เปลือกหอย เหรียญทอง หรือแม้แต่บุหรี่เป็นเงิน แต่สุดท้ายเงินที่เราคุ้นเคยทุกวันนี้คือ Fiat Money เงินกระดาษที่ไม่มีสิ่งใดรองรับนอกจากความเชื่อมั่น ข้อ สอง ปัญหาคือเงินที่เรามีอยู่ไม่ดีอีกต่อไป เมื่อรัฐบาลสามารถพิมพ์เงินเพิ่มได้ไม่จำกัด นั่นเท่ากับว่า เงินของคุณเสื่อมมูลค่าทุกครั้งที่เขาพิมพ์เพิ่ม ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนคือประเทศเวเนซุเอลา ที่มีเงินเฟ้อถึง หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ภายในปีเดียว แม้เมืองไทยจะไม่หนักขนาดนั้น แต่เงินเฟ้อเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์แปลว่าเงิน หนึ่งพัน บาทของคุณ จะเหลือมูลค่าแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทในปีหน้า และถ้าเก็บไว้ สิบ ปี เงินจะหายไปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อ สาม เงินวันนี้ไม่เป็นกลางอีกต่อไป ในระบบเดิม คนที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางการพิมพ์เงิน เช่นธนาคาร รัฐบาล จะได้รับประโยชน์ก่อน ได้ใช้เงินใหม่ก่อนราคาสินค้าจะขึ้น แต่คนทำงานทั่วไปได้เงินทีหลัง ในขณะที่ข้าวของแพงไปแล้ว เราจึงอยู่ในระบบที่เรียกว่าความเหลื่อมล้ำโดยโครงสร้าง ซึ่งสร้างความไม่เป็นธรรม แม้คุณจะขยันแค่ไหนก็ตาม ข้อ สี่ ปัญหาไม่ใช่แค่เงินเฟ้อ แต่คือความเข้าใจที่หายไป มหาวิทยาลัย โรงเรียน หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ในครอบครัว แทบไม่มีใครสอนว่า เงินคืออะไร และใครเป็นคนควบคุมเงิน เพราะแบบนี้หลายคนจึงเข้าใจว่าเงินเฟ้อเป็นเรื่องธรรมชาติ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันคือการจัดการนโยบายการเงิน ที่มีผลกระทบต่อคนทั้งโลก ตัวอย่างจริง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประธานาธิบดีนิกสันของสหรัฐประกาศตัดทองคำออกจากการรองรับเงินดอลลาร์ นับจากวันนั้นเงินดอลลาร์กลายเป็น fiat หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และปริมาณเงินในโลกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ ปี สองพันแปด โลกเผชิญวิกฤตการเงิน สหรัฐพิมพ์เงินกว่า เจ็ดแสนล้านดอลลาร์ ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านล้านบาท เพื่ออุ้มธนาคาร แต่คำถามคือ แล้วใครล่ะ ที่ต้องจ่ายผลของการพิมพ์เงินนั้น คำตอบคือเราทุกคนที่ต้องจ่ายผ่านราคาสินค้า ที่แพงขึ้นค่าแรงที่ตามไม่ทัน และเงินออมที่เสื่อมค่า เงินวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราเคยเข้าใจ เงินในปัจจุบันไม่เป็นกลาง ไม่ยั่งยืน และไม่ปกป้องพลังซื้อของเราได้อีกต่อไป การเข้าใจว่าเงินคืออะไร จึงไม่ใช่เรื่องของนักเศรษฐศาสตร์เท่านั้น แต่มันคือทักษะชีวิตที่จำเป็นสำหรับทุกคน เราใช้เงินทุกวัน แต่เราไม่เคยได้เรียนว่าเงินคืออะไร และเราอาจกำลังถูกระบบเงินกินเราอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัว คลิปหน้าเราจะมาดูกันว่า bitcoin ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไร และทำไมมันถึงกลายเป็นคำตอบของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการอิสรภาพ ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.